สาม สี่
เหี่ยแตกเหี่ยแตนเลยพี่น้อง
ห้า หก
ป้องปายสุผู้สุคนสวัสดีนะครับเอ้า
เจ็ด แปดแปด
ถ้ามาเบิ่งสมองสวัสดีคนนะ
เอาถั่วเขาจบสมุดไม่มานั่งฟังอยู่โอ้
ก่อนพักก่อนพักก่อน
สอง สาม สี่ ห้า นี่เหลือสอง
เอ้าลืมแพ็คของให้ยายจัน ลืมแพ็คเสื้อกระแลงให้อีแม่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม
ดึง
ได้รับ เริ่มได้รับกันแล้วไปเนาะครับ ของที่ส่งไปทยอยส่งไปเรื่อยได้รับกันไปเนาะครับผมอย่าลืมมารีวิวให้แหน่เด้อครับผมบอกต่อๆกันไป อันนี้เป็นเสื้อกล้ามสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับผม รุ่นที่แม่นส่งไปนะมันเป็น free size หน้าอกประมาณ40กว่านี่แหละครับผม ส่วนถ้ามีไซส์พวกนี้อ่ะมันจะราคาแพงขึ้นนี่ ที่เป็นเขาเอิ้นอิหยังนี่แหม เขาเอิ้นอิหยังนี่แหม เขาเอิ้นอิหยัง ลูกไม้บ่แม่อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
เสื้อคอกระเช้าไอ้
ไม่
ละไอ้ เออลายดอกลายเขาเรียกอะไรล่ะ
ลายลูก
ปักอะ
ลายปักบ่แต่ว่าหมู่นี้มันจะแพงมันจะมีไซส์นะครับสามารถฝากแม่นซื้อได้
ปัก ไม่ใช่ ปักลูกไม้อ่ะไม่ใช่จริงๆไม่ปัก
ใช่ไหม
เออ
ต้นทุนมันมาแพงตัวนี้ครับอันนี้ มันมีไซส์แต่ฝากแม่นซื้อได้นะครับทักถามในเพจนะครับ มีสีคือกันนี่แหละมีเขียวฟ้า ม่วง ชมพูนะครับฝากซื้อได้แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ สำหรับคนที่
ต้องเออ
ผู้ใหญ่นะครับอย่างแม่เลาก็ทักมาบอกว่าไปซื้อให้แม่แหน่อันนี้คือไปซื้อให้เลาแต่ว่าต้นทุนมาแพงนะครับฝากแม่นซื้อได้นะครับ
ไม่ใช่
มื้อนี้ตัวใหญ่เป็นไซส์ XL แพงจักหน่อยลายฉลู พี่ก้อยว่าลายฉลูซั่นว่าอันนี้ยายจันสั่งอีแม่เลาสั่ง มันสิใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่ากัน มันมาแพงครับมื้อนี้ครับ ฝากแม่นซื้อได้ครับถ้าอยากได้
เอา
ลูกไม้ <laughs>
เอาอะไร
ตัวที่ขายอยู่เดี๋ยวนี้ครับก็คือ4ตัวร้อยนะครับ 4ตัวร้อยคะลายคะสีมีสีชมพูสีม่วงสีเหลืองสีฟ้า
นี่ของเอง
สีครีม
เทาแดงส้ม
สีไข่มันก็สิคะให้นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็มาแพงมันจะมาแพงจักหน่อยนะครับผมมาแพงมันบ่ได้อันนี้บ่ได้ขายบ่อยฟังซื่อๆเด้ไหนบ่อยฟัง
ส้มสอง
<laughs> บ่อยฟังใช่พี่น้องอยากได้ที่มัน ดู มีลายมีหยังก็มันจะมาแพงนะครับ กระเป๋าก็แต่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้คือบ่มีซิปคือตัวที่เอามากัน อ๋อมีซิปทางหนึ่งทางหนึ่งบ่มีซิปนะครับทางนี้จะมีกระเป๋าสองทาง จะราคาแพงขึ้นมานะครับอันนี้เว้าให้ฟังบ่ได้เอามาขายเด้อพี่น้องแต่ถ้าอยากให้แม่นไปซื้อให้ก็ได้นะครับอันนี้สิซื้อฝากผู้ใหญ่แด่นะครับ ฝากยายเฮาพุ่นละนี่รุ่นนี้ครับมันจะดูมีราคาขึ้นมาอีกนึง บ่ทันได้คิดราคารวมส่งให้ เพราะว่า 200 ฝากให้ได้นะครับ ตัวละ200ฝากให้ได้ตัวละ200นะครับคันพี่น้องอยากได้เสื้อที่มีลายมักแรงลูกไม้นะครับซื้อให้ได้โอ๊ะฝากได้นะครับ ครับของก่อน เบิ่งออเดอร์มื้อนี้ <laughs> ลิกจิก ไล่เดึกโพดมื้อคืนกับระบบมีปัญหาสิได้บุพี่น้องมื้อคืนนี่มันปิดการมองเห็น เบิ่งของเขาเจ้าบัดนี้ ให้เบิ่งของเขาเจ้า <laughs> อันนี้เพิ่นยิงโฆษณาหมดทุนหลายครับ เป็นทุนหลาย ทุนยิงมื้อละเกือบหมื่นจั่งสิได้กองปานนี้
กางเกงอยู่ไหนกันวะ
ไปกินเลยหมา
อันนี้เป็นผ้าร่ม ผ้าร่มนะครับ แต่ว่าแม่นบ่ทันได้เอามาไล่ดอก อันที่ถอดแล้วมีบ่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ไหน
อันเนี้ยที่อยู่นอกถุงบ่มีติ
ไม่มี
เราออกแกะดูที่แป๊บเดียวมาก
ก็ บ่ให้เบิ่ง
นะ
แกะให้เบิ่งแหน่โพดเลย <laughs> เว้ยถ้าพี่น้องครับ อันนี้ของเพิ่นนี่กองนี้ของเพิ่น <laughs> กองนี้ของเมีย <laughs> รู้ตูนบ่พี่น้องรู้ตูนบ่เนี่ยครับรู้ตูนบ่ <laughs> ยังดีเด้ได้กองส่ำนี้
เอาฟุตบอลให้ดู
<laughs> นี่
เดี๋ยวเอาให้ดู
ให้ดูหน่อยเร็ว
เอาฟุตบอลให้ดู
ถ้าอยากได้
อะไรฟุตบอลดีกว่าสวย
ไหนลายฟุตบอลขาไหนเอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ได้สองตัวสามตัวก็ดีใจแล้วครับพอได้ซื้อค่ากับข้าวแลง <laughs> ของเพิ่นจะเป็นยิงโฆษณานะครับน้องที่อยู่นี่เพิ่นยิงโฆษณาเปิดคอร์สเปิดอยู่ใช่ไหม เปิดอยู่ใช่ไหม
เนี่ย
เปิดโควิดไม่เปิดหรอก
โควิดบ่เปิดว่าซั่นมาโควิดบ่เปิด
เป็นแฟนได้ตั้งได้ทั้งเพจแม่
โควิดบ่เปิดให้โควิดซาก่อนเพิ่นจั่งสิเปิดสอนว่าซั่นนะแต่ว่าแม่นก็อาศัยไลฟ์สดเอา อันนี้ นี่ที่เพิ่นกองใหญ่ๆที่เพิ่นขายอยู่นะครับเป็นกางเกงรุ่นนี้นะครับกางเกงวอร์ม อันนี้เป็น free size แม่นบ่แม่
ก็เป็นผ้าไนลอน
ผ้าไนลอนหนาเด้หนาอันนี้ เป็นของต่างประเทศหนาครับหนาอันนี้หนา
แม่ไลฟ์เมื่อวานบอกว่ารบกวนเดี๋ยวจะเอามาส่ง
นี่ก็บ่ได้ขายนี่ก็บอกฟังซื่อ 4ตัวร้อย
ผ้าอะไร
ค่าหนังไก่อ่ะ
4 ตัวร้อย
หนูมันก็พูดไปพูดไป
4ตัวร้อยตัวติ <laughs> อันนี้ขายจั่งใดเกาะเฮือแม่เอาขายจั่งใดเกาะเนี่ย
ตัวอะไร
สี่ตัว350
สี่ตัว350
อ๋อ4ตัว350ส่งฟรีนะครับกางเกงถ้าอยากได้
หาโต430
4ตัว350 5ตัว450ติ
403
ครับ นี่กางเกงที่เพิ่นกองใหญ่ๆมาเริ่มเทิ่มนั่นนะอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆถ้าอยากได้ก็บอก <laughs> สิซื้อเอานำเพิ่นส่งไปให้เลยซั้นดอกครับผม เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย พอได้เลี้ยงชีพชีวังชีวา <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงนะครับผม
เจ็ดสีไหน
น้องปองปายสุผู้สุคนเข้ามาเบิ่งนะครับ
หกตัวเนี่ย
เข้ามาเบิ่งเข้ามาคุยเป็นกำลังใจให้
มันใส่ได้แค่ถุงเดียวน่ะถุงสีขาว
นะครับผม
ถุงก็ไปไหนวะ ถุงก็ไปไหน
ถ้าของถึงบอกด้วยนะ เอา <laughs> ทางพุ่นตัวบอก <laughs> ลูกค้าตัวบอกกันทางร้านเนาะ <laughs> ถ้าของถึงบอกด้วยนะเดี๋ยวสิมีพนักงานโทรหาดอก <laughs> แม่ได้รับแล้วเด้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องอยู่ไกลระยองคงจะเป็นพรุ่งนี้แม่นครับ ของน้องบุญหลงแพ็คให้แล้วอยู่ไสบุกางเกงอัน
เก่งว่องก็มีได้ไหม
กางเกงวอร์มก็มีติแม่
ขาจ้า
อ๋อ
มี หกเจ็ดตัว
วอร์มก็มีเดี๋ยวมื้อรุ่นสิมาไล่โละราคาดอกพี่น้อง
จ้า
สิมาไล่ โละ สินค้าซอยนี่เด้อพี่น้องอยู่นี่เต็มอยู่4ตัวร้อยนะเอามาเบิ่งเด้อจ้า FC เต้าหยองจ้า <laughs> สวัสดี FC เต้าหยองนะครับ4ตัวร้อยบ่มีนะครับคือบ่ได้ขายอย่าง4ตัวร้อยเว้าผิดบ่เมื่อกี้นี่ บ่มีนะครับ <laughs> ขาย
สี่ตัว350
4ตัว350อันนี้ กางเกงแต่ว่าถ้าเป็นเสื้ออันนี้4ตัว290 <laughs> บ่มี4ตัวร้อยนะสินค้าอยู่นี่ครับผม บ่มีนะ คิดถึงพระเอกคิดฮอดพระเอกครับพระเอกก็คิดฮอดคนเบิ่งหนู
เอาก็ไม่
ไม่หนูส่งรูปให้พี่นะอ๋อ กะว่าซะเนี่ย ได้รับแล้วขอบคุณมากๆนะครับน่ารักมากเลยใส่ละเอา
ที่เราโฆษณาเยอะแยะ เยอะมาก
อยู่ไหนนะ ได้รับแล้ว น่ารักมากเลย เอารูปหน่อยๆบ้างอยู่แต่ตกลงอยู่ไหนเนี่ย
นี่หยัง
นี่
ไม่มีบอก
รูปบอกว่าไง
นู่น
ไหนอ๋ออยู่ข้างบน
นู่น
ครับ นี่ไง ได้รับแล้วขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้รูปนี่กับน้องก็ไปก๊อปเอา คือมีการ์ตูน
คือ
โอ้
โอ้
การ์ตูนอยู่แก้มข่อย <laughs> เอานี่มาใส่คนว่าพี่หลอกอยู่นี่มันคือบ่มีการ์ตูน <laughs> ได้รับแล้วขอบคุณหลายๆนะครับ บอกเลขแน่งวดนี่โอ้ยเนาะสิว่าตัวใดล่ะฮึนี่เอาซื้อเอานี่ ซื้ออายุแม่นนะครับ
นะครับ
22 23 <laughs> ได้รับแล้วเมื่อกี้ <laughs> ขอบคุณครับแม่ติด น้อง สั่งอย่างคนละวันจ้ามีกางเกงแมวกางเกง
ต้องถ่ายรูป
อ๋อแม่นครับคันระยองมันก็สิ ไกลแด่มันก็สิ3มื้อ4มื้อไปนะครับ แชร์ในกลุ่มให้แล้วนะครับพระเอกแมนขอบคุณมากๆครับ
ไม่ได้เอา
เจ้าเว้าผิดพระเอก สัมพ้อมาเอฟเนาะ4ตัว100คือบ่ได้ขายหยัง4ตัว100ก็สิว่าน่ะ4ตัว290เสื้อมากะแลงนี่ซั้นดอกครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ
ต้องการเป็นสี
สวัสดีแม่จูแม่ไล
ไอเป็นไง ก็ไม่เป็น
โอ๊ยคิดฮอดกับข้าวแซ่บๆอีแม่เดะเนาะ
ถ้าไปคิดเอง
เสื้อแบบพระเอกแมนมีขายมีขายครับ
มีผลนะ
ขายเท่าใดล่ะมื้อคืนนี่ก็ได้
เนี่ย กล่องมันก็ออกมาเหมือนเอ้ยเขาเอาซี
มีขายอยู่ครับ ไปพิมพ์รหัสใต้โพสต์ให้ ก็ไว้ก็ได้บ่นั้นก็ทักแชตเข้ามาก็ได้ครับ ขายเท่าใดก็มื้อคืนนี่2ตัว290แล้วก็4ตัว550เด้เนาะเดี๋ยว เขียนไว้อยู่
จีวรมาใส่นี่ แต่จีวรนี้ไม่ได้ส่ง
อ๋อ รหัสบอใบไม้รหัสบอใบไม้ถ้าสิเอานี่ก็คือพิมพ์เข้าในแชตรหัสบอใบไม้เด้อ ราคา2ตัวจัดโปร2ตัว290มีสีให้เลือกแต่ว่าสีส้มขาดตลาดอันนี้สีแดงเด้อนี่
ทองอัน ทอง
สีส้มขาดตลาด ทางศรีสะเกษฟ้าร้องแล้วว่าซั่นทางขอนแก่นตกฮอดแต่
ทอง
ลองเล็กหนึ่งได้เนี่ย
เช้าครับ สวัสดีป๊าป๋าสวัสดีครับ
ทองเล็ก
ได้รับแล้วจ้าขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ใส่ได้ก็รีวิวให้ได้เด้อ ใส่บ่ได้ก็เอาฝาก คุณยายคุณแม่ไป <laughs> ฝากลูกฝากหลานได้เสื้อมากะแลงนั่นครับ
เปลี่ยนซองเล็ก
เพราะว่ามันเป็นเรา
ซองใหญ่เอาไหม
ใส่หน้าร้อนอยากใส่สบายๆบ่จำเป็นต้องใส่เฉพาะคนที่มีอายุ
ทองใหญ่อันนึงอยู่ไหนล่ะมันไปเอามาให้ดู
เขาติดไปแล้วไง
เอาอีกอันนึงที่ติดไปแล้วไง
ได้รับแล้วจ้า ขอบคุณครับคิดถึงบ้านเราเนาะเสื้อกทมฝนตกจ้าอ๋ออยู่นี่ก็ตกไป
เออเอา
โอ้มันเฮามันเอาแรงพี่น้องเอาคักเอาแน่ เอาคักเอาแน่เอาปะร่ำปะเหลือเอาโพดเอาโพ เก็บร้านก่อน เสื้อสวยจ้ะลูกขอบคุณครับแม่สงวน แม่เอฟมาแล้วได้รับแล้วบ่แม่ อยู่ไต้หวันหัวเราะค่ะ <laughs> คือหัวเราะครับ ไอ้แม่นระวัง ไอ้แม่นไอ้แมวไอ้แมว ไอ้แม่นละงงราคา จ้ะ มันหลายอย่างเนาะของกางเกงแมวกางเกงแมวก็ลงไว้ในโพสต์ให้แล้วเด้ออยากได้รหัสใดก็ทักกันเข้ามานะครับกางเกงแมวเด้อนะครับใส่สบายบอกกันต่อๆไป บอกกันต่อๆไป
นี่
จั่งทักแชตเข้ามาก็ได้
ยัง สู
มีโปรโมชันอยู่ถ้าซื้อฮอด4ตัวได้ลด100พู้นเด้อจัดโปรให้แล้วอันนี้ครับผมอันนี้จัดโปรให้แล้ว ยายใส่เด้อพอดีเลยโอ๊ยขอบคุณครับ ฝากบอกต่อๆแหน่เด้อครับ สีเขียวก็งามเด้เสื้อกล้ามนี่ ซุมหนึ่งอยู่เทิงเรือนเนาะ เอา เสื้อนี่ ใส่เมื่อคืนตัว สีเขียวก็งาม
อ่า
คิดจักบาทค่ะ ไลฟ์สด <laughs> คิดจักบาทค่าไลฟ์สด โอ๊ย แม่เพิ่นบ่นี่แม่ ให้แม่นไปไลฟ์อิหยังให้ <laughs> เสื้อที่พระเอกใส่รอบอก 44 บ่จ้า 44 อยู่ครับ แต่ว่าถ้า 44 มันก็สิเต็มเป๊ะเลยเดะ ได้สุดประมาณ 42 นี่แหละครับ จะสั่งจับลูก 20 ถุง โอ้ย ดีมากเลยครับแม่ เดี๋ยวทักเข้าในเพจด้วยครับ สิบอกว่ายอดออเดอร์ก๋วยจั๊บตอนนี้ก็คือ pre-order ไว้นะครับพี่น้องจองไว้ก่อนเด้อเพราะว่าตอนนี้ขาดตลาดผลิตบ่ทัน ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวนะครับ ฝากก๋วยจั๊บแม่นให้พี่น้องซอย F ไปเด้อซอยอิหยังก็เขาเอิ้นอัน
มาพรุ่งนี้
pre-order
มื้ออื่นก็
ต้องพีดอกพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้ก็ได้แล้วแมน
<laughs> สวัสดีพี่หนุ่งหนิงนะครับพรุ่งนี้ใช่ไหมเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้ก็ได้แล้ว
ก๋วยจั๊บมาแล้วมื้ออื่นก๋วยจั๊บมาแล้วเด้อครับมื้ออื่นมื้ออื่นจัดส่งแล้วครับผมสำหรับลูกค้าที่ค้างไว้ก็มี หลายอยู่เดะ นะครับหลายอยู่ ยังไงก็ pre-order กันเข้ามานะครับทักเข้าในเพจเด้อ ทักเข้าในเพจนี่ก็ได้เพจก๋วยจั๊บก็ได้ กางเกงสวยอยู่จ้าขอบคุณหลายๆครับ
ไหนอีกถุงหนึ่งอ่ะ
ไอ้บีบอกทีละอย่าง
สิเอาก๋วยจั๊บกะ ทักเข้าในแชตเด้อนะครับผมบอกว่าอยากได้ก๋วยจั๊บนะครับเดี๋ยวสิส่งราคาโปรโมชันให้นะครับ จับเส้นแล้วมื้อใดบอกก๋วย
นู่นไง
มื้ออื่นมื้ออื่นก๋วยจั๊บมาแล้วพี่น้องมื้ออื่นก๋วยจั๊บมาแล้วนะครับ
นั่นแหละ เห็นไหมมองก้มลงไปสิ
ประมาณพันห่อมื้ออื่นพันห่อ
มันกล่อง
นะครับ
ไอ้แม่จะเอามาใส่ถุงของพ่อมัน
เอฟฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องที่อยู่ทางไกล
มันก็แล้วไง โยนไปเปียกเลยลูกมันถึง
ก็เอฟฝาก ญาติเราอยู่ทางเมืองไทยฝาก
อะไรนักหนา
พี่น้องกักตัวหรือว่า อยากช่วยไปทำบุญจั่งซี้ก็แม่นก็สิเป็นสะพานให้เด้อพู้นเด้ขายของพร้อม
เสื้อคือไว้ไหนเนี่ย
น้องแชร์ให้แล้วเด้อจ้าขอบคุณครับ
แต่ก็เสื่อย
ลูกแมววันนี้ขายหยังน้อ
ไม่ใช่มันเก็บเองไม่รู้เก็บเองเวลา
มื้อนี้บ่ได้ขาย
มันซักกันเอง
มาเว้ากับพี่กับน้องซื่อๆเว้าให้ฟังขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนสินค้านะครับ
เก็บไว้ดีๆแล้วก็ ไม่รู้เก็บ
ว่าขายอิหยังแด่
แค่กับเสื้ออะไร
มื้อคืนมันดึกโพดเนาะพี่น้องมันดึกโพด เบิ่งเด้อฝนตกส่ำนี้ก็ตกพอเหนียวๆนี่เหนียวเหนียวคักแต่นี่บ่แม่นอยู่ทะเล
มึงยืนตัวซื้อมาใหม่อ่ะ
เอ้า ไป
นี่
ถ้าอยากได้อะ กางเกงวอร์ม บอกแม่นนะครับโปรโมชัน4ตัว350 บาท นะครับ กางเกงอันนี้ก็มี มีสีแดง สีน้ำเงินสิ
สีแดงน้ำเงินเหลือง
น้ำเงินเหลือง
ขาว
ขาว ของอีแม่มาฮอดมื้อใดสิเป็นทีมเลย สิถ่ายรูปลงให้เบิ่งขอบคุณครับแม่ธิดา มื้อวานลืมสั่งปลาร้าน้องแม่นครับผม ปลาร้านะครับปลาร้าสิไปคนละหม้องเด้อนะครับ
ต้องซื้อกันเองทำไมไม่เก็บ
ก๋วยจั๊บสิไปจากขอนแก่นปลาร้าสิไปจากสารคามนะครับ เพราะว่าแม่นสต็อกของอยู่หม้องนั้นนะครับ สวัสดีแม่ดาวรุ่งนะครับ มาแล้วจ้าสวัสดีครับผมเอาท่องฟู่มาอวด FC หน่อย นอนว่าสั่นกินแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยสำบายคือหยังนี่ข้อยอยากเกิดเป็นแมวให้ นี่ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนคือหยังยากคือหยังนี่ อาหารห่อละ35 บาทเช้าแลงพู้นน่ะ มื้อละ60 บาทพู้นเลี้ยงแมวตัวหนึ่งสองตัวก็6บวก6เป็น12 120อาหารแมวมื้อละ120ขายดีบ่จ้าแม่อยากไปหาเด้ครับ สวัสดี <laughs> พี่ตัวเล็ก นี่ครับน้องแมวน้องแมวน้องแมว
อ๋อทำไมออเดอร์
แมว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 
ของ
แมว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 
ตัวสองตัวไม่มีเหรอ
รอรับจ้าของจ้า ขอบคุณครับพี่ลำดวนรอรับเด้อพี่ลำดวนเด้อแมวแมวมันเขียวอีกตัวนึงไปใส่ปะ
อ๋อสองสองสอง
พูน ไปแล้ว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 แคะแคะแคะปุ่นอีกตัวหนึ่งมึงทานอนสบายคักทานอนเพิ่นมึงทานอนพุ่นจะสร้างคือหยังนี่ นี่ก็ขี้ดื้อสมน้ำหน้าฝนตกย้านฟ้าร้องซะได้บุเพิ่นเลยมันลี้นอนหลับ ตอนนี้เซาไปแล้วครับฝน จริง แมวมัน <laughs> แมวมันบ่ย้านโควิดมันบ่รู้อาหารคนมื้อละเท่าใด อาหารคนมื้อละ500ก็บ่อยู่แม่เอ้ยบ่ขุมทรัพย์นอนแล้ว จับปอฟางเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เก็บ เก็บเชือกไป
ได้มื้อละส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ นี่ขอบคุณออเดอร์วันนี้นะครับ ประมาณ20ออเดอร์นี่ล่ะมื้อนี้บ่หลาย เบิ่งของเพิ่นแต่ว่าเต็มเรือน <laughs> แต่ว่านั่นยิงโฆษณาครับผม ยิงออนไลน์ แต่ว่าต้นทุนมันแพง แพง แต่มื้อละส่ำนี้ก็ดีดอก เอาว่ากันไปขอบคุณทุกคนนะครับผมพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนก็แล้วกันนะครับ แชร์แล้วเด้อจ้า
เห็นกำลังมีเปลี่ยนเป็น
ป๊าดสะออน แต่กองใหญ่ๆนั่นกำไรก็บ่
เอ้าก็แม่เห็นเปลี่ยนโยนเป็นกองแล้วไปโยนให้ลง
มันเสียค่าโฆษณาแพงนะครับแล้วก็ อาศัยจำนวนหลายจั่งได้กำไรกองใหญ่ๆนี่บ่แม่นกำไรเป็นแสนเดะบ่ฮอดเดะ <laughs> ประมาณ 5-6,000 นี่เนาะประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าทุนยิงก็แพง แมวคือเป็นตารักแท้ขอบคุณครับมาเลี้ยงช่วยแหน่ครับ น่ารักจ้ะน้องแมว ขอบคุณนะครับ ฝนตกลงมาแล้วก็ร้อน เหนียว สิไปตลาดหาแนวกินแลงพี่น้องมื้อนี้อั่น มีอั่นน้องหมอลำซิ่งเพิ่นสิมาเล่นนำ สิมาคุยงานแล้วมีหยังมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง เสื้อหมากกะแล่ง ไซซ์ใหญ่มีบ่ ไซซ์ใหญ่มีครับผมมีแต่ว่า ต้นทุนมันแพงเด้อแม่เด้อฝากแม่นซื้อได้ ตัวละ200มันโตแพงแล้วก็มันเป็นลายฉลู เป็นลายลูกไม้นะครับเป็นลายลูกไม้แม่มันมีสีชมพูมีไซซ์อันนี้สิมีไซซ์นะครับฝากแฟนซื้อได้ ทักเข้ามาในแชตก็ได้เดี๋ยวมันสิไปถามให้อันนี้อีแม่ เลาทักมาเลาสิใส่ไปวัดซึใดบุ <laughs> เลาว่ามีคนไปซื้อนำเลาว่าซั้นว่า อ้ายแมน เลา อ้ายแมนน้องเล่าให้ฟังมื้อนี้เข้าไปดูอ้ายร้อง นำอ้ายดำ กจนา อิหยังเกาะครับอ้ายแมนน้องเล่าให้ฟังมื้อนี้เข้าไปดูอ้ายร้องไห้นำอ้ายดำจ้า
ยังเขายัง
ร้องไห้นำอ้ายดำ
ส่งมาไปโยนทำไม
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมได้หยังกินแลงน้อ ได้หยังกินแลงพี่น้อง
เดี๋ยวจะนับให้เดี๋ยวเขายังทำงานส่งให้คลิปให้
ร้อนเบิ่งแหน่เหงื่อ
มีอะไรอีกไหมเนี่ยแกะดูที่เผื่อมันจะได้ส่ง
ร้อนร้อน สิอาบน้ำก่อนดอกจั่งสิไปตลาด
FC ใหม่เอาอะไรส่ง
แนะนำกับข้าวนะพี่น้องกินหยังอยากกินหยังกินหยังดีน้อมื้อคืนต้มปลาแล้วมื้อคืนได้ต้มปลาข่อ มื้อนี้เฮ็ดหยังกินดีน้อ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับผม สวัสดียามค่ำยามแลงนะครับพี่น้อง บ่ทัน เมา บ่ซื้อดอก <laughs> โอ๊ยเนาะซื้อยามเมาแม่นบ่แม่ผู้ใดก็ได้เอาเหล้าไปมอมแม่ดาวรุ่งให้แหน่ข้อยสิขายของให้เลาเลาว่าเลาซื้อยามเมา <laughs> เสียใจเดะว่ะ มันหมานเด้อแม่ ขายอะไรอีกพระเอก <laughs> มื้อนี้มาเว้าให้ฟังซื่อๆว่าขายอิหยังนะครับพี่น้องอยากได้อันใดจั่งทักเข้ามาในแชตเด้อแต่ว่าฝากบอกต่อๆไปเด้อครับไอ้ก๋วยจั๊บ ทักเข้ามาในแชตเด้อนะครับสินค้ามามื้ออื่นแล้วสินค้ามามื้ออื่นแล้วก๋วยจั๊บนะครับ pre-order ไว้มื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่นแม่นจัดส่งให้
สองตัว
พ่อค้าหน้าหวานจ้า <laughs> ขอบคุณครับพี่แก้ว
อยู่ไหน
ฝากครีมกันแดดน้องแหน่จ้านั่น
ปล่อยไหนเนี่ย
ครับ เข้าไปซื้อเด้อครีมกันแดดน้องเขานะครับนั่นเขาน้องอิหยังเกาะชื่อหยังล่ะ ภาษาอังกฤษ อือ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดป่นปลาจ้าว่าซั้นว่าแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดกับป่นปลา อยากอิหยังวะมื้อนี้แหม
มีเหลืออยู่สองตัวเนาะหาปล่อยลูก
อยากกินเมี่ยง หอยแครงบ่วะ
เออ
เมี่ยงหอยแครง
แต่โลกขี่ไม่ได้นะ
มาเด้อกินปลากับส้มตำแซ่บๆครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผม
พอไปดูลูกตัว
เอาไปอาบน้ำก่อนพี่น้องไปอาบน้ำก่อนนะครับ คิดฮอดทุกคนเด้อนะครับผมไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบายสิไปตลาดแล้วมันร้อน
เอาเหลือสามตัวเอากี่ตัว
มันสิมืดก่อน
เอาปล่อย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เออ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่วนอยากได้สินค้าแม่น
ดูเลยดูเลย
โพสต์ไว้ในโพสต์แล้วนะครับ
แดงเขียว
ไปคอมเมนต์หรือว่าถ้าเขาได้แชทว่าแม่นมีหยังแด่นะครับผมบ๊ายบายครับ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแซ่บๆนั่น <laughs> ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ